เดี๋ยวจะลองสลับลำโพงดูนะฮะก็คือไปที่ ELac นะ โหเสียง นี่นะฮะ ขยับให้ ปึ๊บ ได้ไหมฮะ
ได้
สลับมาใช้กับ ELac นะฮะก็คือเป็นแอมตัวละ 17,000 เนาะ
ไม่รู้ตัว
นี่นะฮะแล้วก็เป็น buffer นะฮะตัว 3,000 buffer เราแค่เปลี่ยนสัญญาณเฉยๆนะ buffer เปลี่ยนสัญญาณเฉยๆนะฮะ โอ้โหนี่มาเลย นี่นะฮะเป็นแอมหลอดนะฮะ เราใช้ buffer นะฮะตัวนี้ แปลงสัญญาณนะฮะมาใส่ตัวนี้เฉยๆนะฮะเพื่ออาศัยเล่น ตัว USB นะเพราะว่าตัวนี้จะไม่มี USB นะฮะตัวแอมตัวนี้ ใช้ ELac ข้างล่างนะฮะ โอ้เสียง นุ่มกว่านะ
นุ่มครับ
โอ้โหเนี่ย
ไม่
โอ้โห อันนี้ดอกเป็น ELac นะฮะ ELac 8 นิ้วเนาะ เดี๋ยว ลอง นะฮะ จะลองเปิดเพลงคลาสสิกดูนะ นี่นะ นี่
ELAC Britain England
ฮะ ตัวนี้ใช่ไหม
Britain England
England ELac Britain
ELAC ที่ผลิต
England
ในอังกฤษ
อังกฤษใช่ไหมฮะ
แล้วสมัยนี้มาผลิตในเยอรมัน
เยอรมันหมดแล้ว
อ่า
ก็คือเดิมๆเลย
นี่ดั้งเดิม
แต่ก่อนผลิตที่อังกฤษ
ครับ
นี่มาลองเสียงให้ชมนะฮะจุใจเลยนะฮะสมาชิก ที่บอกให้ผมช่วยมาลองเสียงให้ฟังหน่อยนะฮะ ย้ำนะฮะตอนนี้ใช้กับแอมหลอดตัวละ17,000นะฮะ17,000มีตั้งแต่ 3,000 นะฮะ 3,000 5,000 นะฮะ และอันนี้เป็น buffer 1,800 อันนี้ buffer 3,000 นะฮะ นี่นะฮะ ก็มีลำโพงไพโอเนียนะฮะ พร้อมไม้ตู้ไม้แท้ๆนะฮะ คู่ละ 1,500 เองนะฮะเนี่ยก็คือพร้อมตู้ไม้แล้วก็ดอกไพโอเนีย2ทางนะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆที่ผมถ่ายไว้นะฮะ นี่นะฮะเป็นไม้แท้ๆไม่ใช่ไม้ป่านะฮะ ไพโอเนียญี่ปุ่นนะฮะ แท้ๆเลย 1,500 บาทต่อคู่เองนะ โอ้ โอ้ แม่เสียงสุดยอดนี่ <laughs> อีกสักเพลงนะอีกสักเพลงให้จุใจนะนี่เอาจุใจนะฮะ อันนี้จะไม่มีวอลลุ่มนะฮะ คุณลุงใส่พลาสติกไปด้วยนะ คู่ละ12,000นะฮะตัวนี้ ELac ตัวนี้นะฮะของอิงแลนด์เลยนะฮะ ปิดไว้ก่อนฮะปิดไว้ก่อน โอ้โหเพลงนี้บ้านคุณลุงอยู่แถวไหนอะครับ
อะไรฮะ
ถ้าเกิดมีใครสนใจบ้านคุณลุงอยู่ประมาณแถวไหน
พระรามสอง
อยู่ อยู่แถวพระรามสอง
พระรามสอง
อ๋อโอเค
แถวบางมด
โอเค
ครับ
คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะไปชมที่บ้านคุณลุงเนาะหรืออยากจะไปเลือก
ได้ มาคุยได้
มีถึง30,000เลยนะ
มีเยอะไม่เท่าคุยกันตามราคาแล้วแต่ว่าจะเอาสินค้าขนาดไหน
มีเยอะเลยนะ ฮะก็คือเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไป
ครับ
เนาะแล้วลองโทรคุยกับคุณลุงนัดหมายดู
ครับ
อาจจะไปดูแต่ว่าวันพฤหัสกับวันอาทิตย์คุณลุงจะไม่อยู่
ไม่อยู่
จะวันเสาร์วันพฤหัสจะมาที่ตลาดไท
ครับ
ก็คือออกมาตั้งแต่สายๆเลย
ตั้งแต่8 โมงเช้า9 โมงอย่างเงี้ย
ก็เตรียมมาเลยนะฮะมาอยู่ที่นี่ถ้าใครอยากมาดูตลาดไทเนาะซอย11กับซอย12ฮะจะเห็นเขามีป้ายอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ครับ ครับ
หรือถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่าซอย11ซอย12 นะฮะแล้วเพราะมันใหญ่นะจริงๆถ้าเกิดไม่รู้ซอยเนี่ยเดินหาไม่เจอแน่นอน
ครับ ครับครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นที่ตลาดสังกะสี
ครับ
ทุกวันอาทิตย์
เยื้องเยื้องหน้า CJ
CK ถาม
CJ
เขาได้นะฮะเป็นอะไรนะเป็น
อ่า เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
CK
เหมือนเซเว่นน่ะนะ
นะฮะก็คือว่าอยู่ข้างหน้าเลย CK
ที่ CK อยู่ฝั่งตรงข้าม
ฮะ
ข้ามถนนมาแล้วเยื้องเยื้อง
ฮะแล้วเขามีกี่โมงครับถ้าเกิดเป็นสังกะสี
ก็เหมือนแบบเนี้ยก็ประมาณผมไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เย็นๆโอเคเขามีช่วงเย็นๆเนาะ
อ่า เหมือนแบบเนี้ย
ตลาดไทก็จะมีช่วงเย็นๆเนาะเนี่ยตอนนี้ประมาณ
ครับ
4-5 โมงประมาณนี้
ครับ
เขาเป็นตลาดตอนเย็นขายถึงค่ำๆเนาะ
ใช่ครับขายถึง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม
แต่ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์อังคารพุธ ศุกร์เสาร์ ก็สามารถนัดไปลองเสียงที่บ้านคุณลุงได้ถ้าชอบเนาะไปนั่งฟังสบายๆ
อ่า ได้ ใช่ครับไม่สบายครับ
<laughs> ไม่สบาย <laughs> อ๋อ
เพราะว่ามันรกรุงรังครับของมันเยอะ
แหมนึกว่ามีโชว์รูมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีนะ
ของมันเยอะครับเพราะว่ามันเป็นกึ่งโกดังอะเก็บของอย่างเงี้ย
ของเยอะ แต่ไปฟังได้
ครับ
นะแต่ว่าของจะมีไม่มีก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิด ไปจังหวะที่มีของพอดี
ที่ทำ
แต่มีตัวให้ฟัง
มีตัวให้ฟัง
แต่ว่าอาจจะไม่มีตัวให้ขาย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะลูกค้าบางทีแล้วก็ต่างจังหวัดถ้าสนใจนะถ้าเกิดเชื่อใจผมนะเชื่อใจช่องผมแล้วก็เชื่อใจคุณลุงเนี่ยโทรมาแล้วก็สามารถส่งได้
ส่งได้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับรับประกัน
นะ เรื่องโอนเงินอะไรว่ากันอีกทีหนึ่งนะเก็บเงินปลายทางอะไรว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับไม่มีปัญหา ครับไม่มีปัญหา
เนาะ แต่ว่ามีส่งปลายทางนะถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาดูได้เนาะ
ครับ
บางทีก็สงสารเขาเหมือนกันนะเขาก็อยากได้นะแต่ว่าเขาเดินทางมาไม่สะดวก
นี่สตูลตัวนี้สตูลเขามีสั่ง
เนาะ สตูลสั่ง
เข้ามาก็สั่งตัวนี้แล้ว
นะฮะ
เพื่อนชอบเพื่อนเอาไปเขาโมโหสั่งตัวนี้เลย
เอาไป เพื่อนเห็น ก็คือลองสั่งแล้วโอเคอยู่นะ นะฮะ
แล้วก็สั่งตัวนี้เลยสั่งตัวนี้โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงเขาว่าเอาตัวนี้เชื่อ
ฮะ ตอนนี้ได้ฟังแล้วถ้าเกิดดูคลิปผมได้ฟังแน่นอน <laughs> ไม่รู้สมาชิกสตูลที่ดูจากคลิปผมเปล่านะ
อ่า
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะฮะเนี่ยวันนี้พามาลองเสียงให้จุใจนะ
รู้จะใช่ครับเขาบอกว่ามาจากคลิปเนี่ย ครับ
คลิปผมที่ผมทำมาวันนี้ผมลองเสียงตัวละตอนนี้ที่เราเปิดอยู่ก็คือตัวละ 17,000 บวกกับลำโพง
ครับ
ELac 12,000
ครับ
ข้างในเป็นดอก ELac ก่อนหน้านี้ผมจะลองที่ตัว Telefunken กับตัว 5,000 ก็มีแล้วก็ตัว Pioneer กับตัว 3,000 ก็มี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ ตัวแรกจะเป็นตัว 5,000 กับตัว ELac ก็มี
ครับ
ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปผมได้นะผมทำไว้หลายคลิปเนาะ
ครับครับ
วันนี้ผมมาทำได้หลายคลิปครั้งที่แล้วผมมาคลิปเดียวเสียดายมากเลย
ครับ
ผมเจอแล้วผมทำคลิปเดียวแล้ว เพื่อนๆสมาชิกก็ เม้นมาเลยอ่ะบอกว่าต้องมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วต้องมาลองเสียงให้เขาฟังด้วย <laughs> วันนี้ก็เลยมาทำตามสัญญานะฮะเนี่ยขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
ครับผมขายดีๆนะครับ <laughs> นี่นะฮะ
ครับ ครับครับ
นี่แล้วก็มีอะไรอย่างอื่นขายอีกเยอะเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ลำโพงเล็กๆก็มีปลั๊กไฟหรืออะไรเงี้ย
เนี่ยอะไรพวกเครื่องหลอดทั้งหลายอ่ะ
มาดูได้ นะฮะมาดูกันได้นะฮะ
เอามาสัก4-4 ขวด
โอ้โหนี่
ขวด
หมดแล้วเอาไปใส่
มาอีกขวด
ใส่ถุงไหนได้